เวลา 17:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย ครั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง จากนั้นทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา จากนั้นทรงรับการถวายความเคารพของผู้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วประทับพระราชอาสน์ ในการนี้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายแล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทาน5พระอารามได้แก่วัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร และวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาสศิลา ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสศิลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับทรงธรรมทรงศีลโดยมีพระราชวิสุทธิมุนีวัดเขาศาลาอตุลธานาจาโรจังหวัดสุรินทร์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธเนื่องจากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน คือพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา คัมภีร์ปะปัญจสูทนีระบุว่า ครั้งนั้นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน 4 ประการ คือพระภิกษุ 1,250 รูปได้มาประชุมพร้อมกันยังวัดเวรุวันโดยไม่ได้นัดหมาย พระภิกษุทั้งหมดนั้นเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง พระภิกษุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก และวันดังกล่าวตรงกับวันเพ็ญเดือน 3 ดังนั้นจึงเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต หรือวันที่มีการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่ สำหรับประเทศไทย พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชา มีขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 โดยพระองค์ได้พระราชปรารภถึงเหตุการณ์ครั้งพุทธกาลในวันเพ็ญเดือน 3 ดังกล่าว ว่าเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญยิ่ง ควรประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใส โดยมีพระราชพิธีคล้ายกับวันวิสาขบูชา คือทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ และพระราชทานจุดเทียนตามประทีปเป็นพุทธบูชา ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระอารามหลวงต่างๆ วันมาฆบูชานี้ รัฐบาลไทยได้ประกาศให้เป็นวันหยุดราชการ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 โดยพุทธศาสนิกชนจะประกอบพิธีต่างๆ อาทิ การตักบาตร การฟังพระธรรมเทศนาและการเวียนเทียน เพื่อบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัย และเหตุการณ์สำคัญดังกล่าว ที่ถือได้ว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประทานพระโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งกล่าวถึงหลักคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ได้แก่การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องใส เพื่อเป็นหลักปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนทั้งมวล หลังจากทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี ไปตามถนนจักรีจรัญผ่านประตูวิเศษชัยศรี เลี้ยวขวาผ่านถนนหน้าพระลาน เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยมีประชาชนไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมาก พร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี